หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอนพิชิตดักกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 16 จากคำร้อมจากค่ายทหารลาวจีนายโมเมืองเวียงจันทร์อดีตเคยผ่านหลักสูตรการรบพิเศษและการกระโดดร่มจากศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีประเทศไทยมาแล้วตามโครงการช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐอเมริกากับการมีประสบการณ์ในการรบกับลาวแดงและเวียดกงมาค่อนข้างโชกโชนเขาคือตัวแทนที่กองทัพบกลาวกล่าวมอบหมายให้ทำหน้าที่สำคัญนี้ การพิสูจน์ทราบหน่วยรบพิเศษดักกงนักรบที่มาในรูปแบบใหม่ของเวียดกง ลูกน้องอีก11คนที่แกเองเป็นคนคัดเลือกตามที่ผู้บังคับบัญชาให้โอกาสจากค่ายจีนายโมเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มาลงที่ค่ายทหารลาวผสม ระหว่างลาวไอ้น้องกับลาวม้งวังเป่าที่ศาลาภูคูนหลังจากนั้นจึงออกเดินทางด้วยเท้าต่อไปตามภารกิจและเป้าหมาย เกือบสัปดาห์เต็มที่ชุดลาดตระเวนของจ่าคำร้อมเดินทางมาถึงเขตเชียงขวางเมืองงาดและเมืองหนองแฮดอยู่ห่างจากที่เขาอยู่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่นักความต้องการในตอนนี้ก็คือการเข้าไปในตัวเมืองหนองแฮดเพื่อการพักผ่อนและดื่มสุราเป็นการหาความสุขตามประสาระหว่างพักงานนี่แหละคือธาตุแท้หรือนิสัยถาวรของทหารลาวที่ไม่มีการละเว้นแม้ยามออกปฏิบัติการกับภารกิจที่เสี่ยงต่อความเป็นความตายความสำเร็จหรือความล้มเหลวของภารกิจอย่างนี้ วิทยุ PRC 25 สำหรับการติดต่อผ่านเครื่องถ่ายทอดที่สนามบินทุ่งไหหินหรือแม้แต่สนามบินอื่นๆที่จะเป็นสถานีแม่ข่ายให้เมื่อต้องการที่จะติดต่อกับบก.ที่สถานทูตวิทยุเครื่องนั้นไอ้พลวิทยุมันปิดมาตั้งแต่เมื่อวานซืนหลังจากรำคาญกับการส่งข่าวว่าเหตุการณ์ปกติทุกวันทุกวันไม่ได้คิดเลยว่าการเงียบวิทยุไปนั้นทางบก.จะเป็นห่วงเพียงใด ความจริงนั้นถึงมันจะตายกองทัพสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรเมื่อมันตายก็จ่ายเงินทดแทนให้ครอบครัวมันก็จบแต่ข่าวสารเกี่ยวกับดักกงนั้นตอนนี้กองทัพสหรัฐถือว่ามีคุณค่ามากที่สุดหากเป็นไปได้ถ้าต้องจ่ายสัก1 ล้านดอลลาร์คิดว่าก็คงยอมขอให้ได้รู้ถึงรายละเอียดของหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้เท่านั้นบัดนี้กำลังรบส่วนขึ้นตรงต่อกองทัพสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ทหารที่ขึ้นกับฝ่ายขวากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีความเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์เคลื่อนที่รวดเร็วปานปีศาจโหดเหี้ยมทารุณเหมือนไม่ใช่คนกล้าแลกชีวิตกับศัตรูทุกเมื่อเหมือนคนที่พร้อมจะฆ่าตัวตายทุกเวลาการปฏิบัติการ 2-3 แห่งที่ผ่านมาหน่วยต่างๆที่ต้องเผชิญหรือสัมผัสหน่วยรบพิเศษดักกงพวกนี้ต่างอกสั่นขวัญแขวนตามๆกันไม่นึกเลยว่าความเก่งกาจความสามารถจะมีเกินมนุษย์เกินคนธรรมดาอย่างพวกเขาไปได้ความสูญเสียจะมีมากกว่านี้แน่หากดักกงพวกนี้ต้องการที่จะเข้าดับศูนย์นี่คือมูลเหตุที่กองทัพสหรัฐอเมริกาต้องยอมลงทุนเพื่อการนำมาวิเคราะห์หาหนทางต่อต้านและกำจัดเสี้ยนหนาม จากคำล้อมแม้จะมีประสบการณ์ในการรบมาค่อนข้างมากแต่เป็นการรบเพียงสมรภูมิเล็กๆที่มีการปะทะฝ่ายละไม่กี่คนการที่ฝ่ายแกเองมีกำลังคนมากกว่าศัตรูนับ10เท่าทำให้แกสามารถเอาชนะมันได้จนกลายเป็นความภาคภูมิของแกสุดท้ายแกเองก็ได้เป็นฮีโร่และวีรบุรุษของกองหน่วยกองพันในฐานะที่รบชนะมาตลอดลูกน้องอีก11คนก็ล้วนแต่เป็นสมุนระดับมือขวาทั้งสิ้นเคยร่วมรบร่วมกินร่วมตายกันมาตลอดเวลาแต่คราวนี้ดูเหมือนจ่าคำล้อมจะต้องมาถูกล้อมกรอบเสียเป็นแน่เมื่อตลอดเส้นทางที่เดินทางมาตั้งแต่เช้าวันวานถูกศัตรูที่แกกำลังต้องการจะพบตามหลังมาตลอดแบบที่แกไม่มีโอกาสรู้สึกตัวเลยแม้แต่น้อยเส้นทางที่ลาดขึ้นแล้วลาดลงตามสันเขาที่สูงเกือบเท่าๆกันนั้นเราเรียกมันว่าภูเพียงคือภูเขาที่สูงพอๆกันนั่นเองชุดลาดตระเวนที่ถือเอาแต่ความสะดวกสบายในการเดินทางด้วยเส้นทางลัดเลาะไปตามป่าโปร่งคนนำทางที่เป็นคนพื้นเมืองสามารถเลือกเส้นทางได้เป็นอย่างดีการเดินทางที่ลัดและตรงช่วยให้ย่นเวลาไปได้มากดูเหมือนจ่าคำล้อมจะไม่เข้าใจถึงความมุ่งหมายของการลาดตระเวนครั้งนี้มากนักการค้นหาศัตรูอย่างดั๊กกงนั้นไม่ใช่พื้นที่หรือบริเวณที่แกเดินทางผ่านมาแน่เหลือระยะทางอีกไม่นานนักก็จะเข้าเขตเมืองหนองแฮดจ่าคำล้อมเริ่มเรียกหาลูกน้องคนโปรด บักทาสีมึงแน่ใจนะว่าพี่ชายมึงที่อยู่เมืองนี้มีเหล้าให้มึงกินแน่แน่นอนเลยพี่จ่าพี่ชายค่อยรวยเป็นเศรษฐีอยู่เมืองนี้มานานรับรองพี่จ่าไปแล้วไม่ผิดหวังแน่ทั้งเหล้าของกินผู้สาวโอ้ยหลายนัก ไอ้ทาสีที่เป็นทหารมียศเพียง10โทเริ่มคุยโอตามนิสัยการมีเพื่อนมากมายมาเยือนหมายถึงเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่ชาวบ้านในละแวกนั้นจะยกให้ ถ้าไม่มีกูจะกระทืบมึงให้ไอ้บักทาสีรับรองพี่จ่าว่าแต่พี่จ่าชอบผู้สาวแบบไหนสาวลาวสาวมงสาวน้อยสาวใหญ่หรือจะเอาแม่ล้างแม่ไม้ ไอ้ทาสีเจรไนออกมาล้วนเป็นที่ถูกใจจากคำล้อมจนแกต้องหัวเราะลงลูกคอขณะที่ลูกน้องคนอื่นๆพลอยชอบใจไปด้วย ไม่ต้องห่วงเว้ยพวกเราไปพวกเราเฮ้ยคืนนี้จะหายครบทุกคนเลยไปตามพี่จ่าไปเลย เสียงชัยโยโห่หิ้วตามประเพณีดังลั่นไปทั่วป่าทุกคนต่างกระปี้กระเป๋ามีแรงมีกำลังเพิ่มขึ้นอีกเมื่อนึกถึงความสนุกที่จะได้รับในค่ำคืนนี้ งั้นมึงขึ้นนำทางไปเลยไปทาสีไปจะได้ถึงเร็วๆกูอยากเล่าอยากผู้หญิงเต็มทีแล้ว ไอ้ทาสีเร่งฝีเท้าขึ้นไปเดินนำขบวนทันทีตามคำสั่งของจ่าหัวหน้าชุดโดยใจที่กระหยิ่มยิ้มยองที่จะมีโอกาสเป็นคนดังของหมู่บ้าน ยังไม่ค่ำดีนักชุดลาดตระเวนเดินทางเข้าสู่เขตชุมนุมชนเมืองหนองแฮดที่เป็นเมืองหนึ่งในจำนวนหลายๆเมืองของแขวงเมืองเชียงขวางผู้คนขวักไขว่ในยามใกล้ค่ำตั้งกุลีกุจอกลับสู่ที่พักวัวควายถูกไล่ต้อนเข้าที่ของมันใครจะเชื่อว่าในเมืองลาวนั้นเขาไม่เอาวัวเอาควายเลี้ยงไว้ที่บ้านเมื่อหมดฤดูทำนาก็จะปล่อยให้มันอยู่ตามป่าตามเขา ปล่อยให้มันหากินของมันเอง กระทั่งถึงฤดูทำนานั่นแหละ จึงจะไปนำมันกลับมาแล้วผูกมัดไว้ที่นานั้นเลยวัวควายที่ปล่อยไว้นั้นนานๆวันที่เจ้าของจะไปดูแล การไปดูแลก็เพียงให้รู้ว่ามันยังอยู่เท่านั้นเอง วัวควายไม่ค่อยมีราคาค่างวดอะไรมากนักสำหรับการซื้อขาย เพราะมีกันทุกบ้าน ราคานั้นหากจะมีก็ต่อเมื่อนำมาฆ่าเพื่อกินกันเท่านั้นเอง ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีคดีวัวควายหายเกิดขึ้น ดูๆก็น่าจะสงบสุขดีสำหรับชีวิตความเป็นอยู่อย่างนี้ สิบโททาสีเมื่อเริ่มเข้าเขตเมืองมามันก็เริ่มทักทายผู้คนที่พบเห็นจนดังลั่นไปหมด รู้สึกว่ามันกว้างขวางพอสมควร เพราะใครๆก็รู้จักมัน ทั้งนี้คงเพราะบารมีที่มีพี่ชายรวยนั่นเอง เมืองหนองแฮดที่มีประชาชนชาวมงมากกว่าชาวลาวเผ่าอื่น ปลูกบ้านแบบเรียบติดพื้นดิน ผิดกันกับบ้านของชนเผ่าลาวที่ปลูกแบบยกใต้ถุนสูง ลักษณะโอโถงใหญ่โตกว่าของชนเผ่าอื่นๆ บ้านมงมีลักษณะที่ปล่องควัน โดยว่าบ้านไหนปกติสุขดี การทำมาหากินคล่องราบรื่น มีฐานะมั่นคง บ้านนั้นจะก่อไฟไว้ตลอดเวลา ทั้งนี้ให้สังเกตจากควันที่ปล่องไฟนั่นแหละ การก่อไฟของมงไม่ใช่การก่อทิ้งไว้เฉยๆ ที่เตาไฟจะมีอาหารประเภทเนื้อ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเนื้อหมู เนื้อหมา เสียบไม้วางไว้ใกล้ๆ อย่างที่ใครๆเรียกว่าเนื้อลมควันนั่นแหละ มันเป็นการถนอมอาหารตามประเพณีที่ทำกันมานาน เพราะเนื้อที่เสียบลมควันไว้นั้นสามารถเก็บได้นานเป็นหลายๆเดือนโดยไม่บูดเน่า ข้างหน้านั่นไงพี่จ่าบ้านพี่ชายค่อย สิบโททาสีบอกด้วยความกระยิมในความค่อนข้างใหญ่โตกว่าบ้านหลังอื่นแสดงถึงฐานะของเจ้าของบ้าน เสียงหมาเห่ากันอึ้งคะนึงไปหมด เด็กเล็กวิ่งตามแถวทหารอย่างสนุกสนาน สาวๆหลายคนชะไม้ชายตามองด้วยความชื่นชมในบุคลิกชายชาติทหาร เช่นเดียวกับคนแก่คนเฒ่าที่ออกปากอวยพรให้ลั่น กระทั่งขบวนชุดลาดตระเวนเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ เห็นคนที่เป็นเจ้าของบ้านออกมาเตรียมต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พี่ชายค่อยเองครับจ่าแกชื่ออ้ายสีมอนครับ ชุดลาดตระเวนที่เป็นแขกเข้าไปคารวะทักทายชายที่มีอายุเกือบ40 ปีที่ชื่อสีมอนด้วยความจริงใจ ก่อนจะเข้าไปในเขตชายคาบ้าน เหล้าป่าจำนวนแรกถูกยกออกมาก่อน เมื่อแขกที่มาเยือนนั่งล้อมวงบนเสื่อที่จัดต้อนรับ รายการอาหารที่ตามมาทีหลังซึ่งเจ้าของบ้านสั่งการไปแล้วนั้น นอกจากไก่ก็ยังมีหนังควายตากแห้ง พร้อมสั่งให้ล้มหมูอีกหนึ่งตัว นับเป็นการต้อนรับขับสู้ที่ยิ่งใหญ่ไม่เบา ดูแล้วน่าจะสมตามคำรับรองไอ้สิบโททาสีมันจริงๆ โบราณว่าเมื่อเหล้าเข้าปากความทุกข์ยากก็หายไป ความขลาดความกลัวจะสิ้นกลายเป็นความกล้าบ้าบิ่นเข้ามาแทน หนุ่มสาวจำนวนหนึ่งที่เจ้าของบ้านเชิญมาร่วมในการรับรองแขกต่างสนุกสนานกันเต็มที่ ประเพณีการเสิร์ฟเหล้าโดยสาวลาวนั้นเขาทำกันอย่างนี้ บรรดาชายจะนั่งล้อมเป็นวงโดยที่สาวๆจะไม่เข้าไปนั่งด้วยสาวๆนั้นจะอยู่วงนอกคอยรินเหล้าทีละจอกมากน้อยตามแต่ใจของคุณเธอแล้วคุณเธอจะส่งเหล้านั้นให้ผู้ชายดื่มเรียงลำดับทีละคนทีละคนจนรอบวง ชายในวงก่อนที่จะรับเหล้าไปดื่มมีสิทธิ์จะให้สาวนั้นดื่มเหล้าที่เธอรินก่อนด้วยความเสน่หาซึ่งเธอจะปฏิเสธก็ไม่ได้ถือเป็นการไม่ให้เกียรติกันเมื่อเธอดื่มแล้วก็รินใหม่ส่งให้ฝ่ายชายบ้างแล้วชายนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้อย่างเด็ดขาดการที่คุณเธอต้องดื่มก่อนชายที่จะรับแก้วจนครบทุกคนแบบนี้มีหรือที่คุณเธอจะทนได้บางสาวรับได้เพียง3แก้วก็ต้องเมาออกจากวงไปการดื่มเหล้าทุกครั้งต้องให้หมดแก้วหากดื่มเหลือหรือเททิ้งถือเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าของบ้านนับเป็นความเสียหายอย่างมากชายใดที่ดื่มไม่ไหวจะต้องโดนกฎหมายมาตรา200กล่าวคือชายหรือหญิงที่อยู่ใกล้กันจะช่วยกันจับให้หน้าหงายหลังขึ้นขณะที่หงายหน้าขึ้นนั้นปากจะอ้าโดยอัตโนมัตินั่นแหละการกรอกเหล้าเข้าปากคนปฏิเสธก็สามารถทำได้ง่ายขณะที่ทำการกรอกเหล้านั้นทุกคนจะพากันเชียร์ด้วยความสนุกสนาน งานเลี้ยงรับรองเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความรื่นรมย์บางคนหลับไหลไปด้วยความเมาเมื่อเที่ยงคืนบางคนก็หลังจากนั้นบางคนก็อยู่จนถึงพระอาทิตย์ขึ้น ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลาดังนั้นช่วงสายของวันรุ่งขึ้นชุดลาดตระเวนของจ่าคำล้อมก็ต้องอำลาอาลัยกับเจ้าของบ้านมุ่งหน้าเข้าป่าตามภารกิจโดยอาการที่ยังไม่ส่างเมาหรือแม้แต่บางคนยังซวนเซอยู่ด้วยซ้ำไม่รู้เหมือนกันว่าจ่าคำล้อมแกคิดยังไงถึงต้องออกภารกิจขณะที่กำลังพลนั้นยังอยู่ในสภาพร่างกายที่สโลสเลยังไม่พร้อมอย่างนี้